อ่าสวัสดีเพื่อนๆทุกคน กลับมาสู่การสอนคณิต อี พี สอง ในเรื่องที่สองแล้วเหมือนกัน อ่าวันนี้ <coughs> มาในเรื่อง การหาพจน์ทั่วไปของฟังก์ชันพหุนาม แค่นี้พอแล้วกันเนาะอ่ามีหลักการนิดหน่อยไม่อะไร อ่ะ ทีนี้หลักๆเลยไม่ต้องเข้าเรื่องอะไรมาก เรารู้กันเรารู้กันแค่ว่ามันต้องมีสองสูตรนี้ ซึ่งแต่ละสูตรใช้ใช้ยังไง สูตรนี้ก็คือทั่วไป ทั่วไปแบบว่าต่างเท่ากันตั้งแต่ครั้งแรก แบบว่ามันต่างเท่ากันตั้งแต่ครั้งแรก ก็คือสองไปห้า ห้ามาแปด แปดไปสิบเอ็ดเนี่ย คือต่างกันเท่าไหร่สามอ่ะอันนี้คือต่างเท่ากัน แต่อันที่สองเนี่ย ก็คือเอาไว้ใช้ตอนที่มันต่างไปเท่ากันตั้งแต่ครั้งแรก ก็คืออะไร ก็คือ ลบก่อนเนาะอ่ะก็คือสามไปเจ็ดเป็นสี่สิบเจ็ดไปสิบห้าเป็นแปดสิบห้าไปยี่สิบเจ็ดเนี่ย เป็นสิบสองก็แสดงว่าตรงนี้ต่างกันเท่าไหร่สี่นั่นเอง อ่ะ มันมาห่างกัน มันมันต่าง มันคือมันต่างไม่เท่ากันตั้งแต่ครั้งแรก จะถามว่ามันเท่ากันไหม เท่า แต่จะมาเท่ากันในขั้นตอนที่สองอ่ะ ในการหาอันที่สองอ่ะอย่าเพิ่งไปสนใจนะ เข้ามาสนใจตอนที่เจอในสูตร อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยอ่ะ ลบก่อนเนาะทำใหม่ทำใหม่ เออ เอาง่ายๆว่าเราต้องจำสูตร จะไม่พอต้องใช้ให้เป็นด้วยนะเพื่อนๆนะ อ่า อ่ะ เขียนสูตรใหม่ก็ได้ ซึ่งตัวนี้ของเรานั่นก็คือ คืออะไรบ้างวะ สอง ห้า แปด แล้วก็สิบเอ็ด อ่ะ เมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วเนาะว่ามันห่างกันสาม ก็คือเท่ากันตั้งแต่ครั้งแรก อ่ะ เราก็เริ่มทำการเขียนสูตรก่อน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราต้องเขียนสูตรก่อนนะเพื่อน อืม กูไม่รู้ว่ากูจะส่งให้ใครดูบ้างเนาะ เรียกรวมๆเลยแล้วกัน แต่ทีนี้ขออนุญาตลัดขั้นตอนเพื่อที่ว่าจะได้รวดเร็ว แต่ถ้าใครงงเนี่ย ขออภัยแล้วกันเนาะ ขออนุญาตรัดขั้นตอน ก็เขียนเลยว่า เฮ้ย กูจะรัดทำไม เอ หนึ่ง เขาก็คิดมาเลยว่า เอ หนึ่ง ของเรา มันคือสอง สองนะ สอง มันคือสองตรงนี้ อ่า แล้วก็เอามาใส่ เท่ากับ ทีเนี้ย อ่ะ แทน แทนแบบว่า ถ้าทำแบบกระจายเข้าไปอะ ที่ไม่ได้รัดขั้นตอนอะ มันก็คือเอา มันก็คือ เอ หนึ่ง ใช่ไหม เข้ามาแทนข้างใน มันก็คือ เอ หนึ่ง บวก B มันก็คือ A นะ อย่าไปเขียน เอ หนึ่ง เลย อันนี้ก็จะได้เป็นพจน์ที่หนึ่งแล้ว ต่อมา เอ สอง ก็คือเลขห้า ก็เท่ากับ สอง เอ บวก B B อยู่ไหม อยู่ อยู่ ใครงงหรือเปล่าว่าสองมาจากไหน สองมาจากพจน์ของมันนะ เพราะว่าตรงนี้ เอ้ย เพราะว่าสองของเรามันคือพจน์ที่ n นะ เออ แต่ว่าต้องสลับกันเพื่อให้ต้องเป็น สอง เอ ไม่ใช่ a สอง นะ อ่ะ ต่อมา a สาม ก็คือถ้ามันเป็น ไม่ต้องหาแล้ว เออ ใช่ เพราะว่าถ้ามันเป็นแบบขั้นตอนแรก แบบสูตรแรก หาแค่นี้ก็พอแล้ว แต่ถ้าเป็นสูตรที่สองค่อยหา อืม ทีนี้เราจะหา a ละ ก็เริ่มเลย มีสองพจน์ ก็จับมาลบกัน ลบได้เลย ห้า มาดูก่อน ห้าลบสอง เท่ากับสาม อืม แล้วก็อะไร สอง a ลบ a เหลือ หนึ่ง a ก็คือ a b ลบ b หมดไป เท่ากับ a ได้แล้วนะ หนึ่งตัว เราได้ a แล้ว a เท่ากับสาม ต่อมาหา b ต่อเลย คือจริงๆแล้วน่ะ เราจะแทนไหนๆก็ได้นะ แบบว่าจะหา b จะแทนในหนึ่งในสองก็ได้ แต่ถ้ามันง่ายที่สุดก็คือแทนใน a ใช่ปะล่ะ เอ้ย แทนในหนึ่งใช่ปะล่ะ เพราะว่ามันแทนแค่เลขเดียวก็ได้ ได้คำตอบแล้ว อะไรอย่างนั้น อ่ะ ต่อ แทน a เท่ากับสามในหนึ่งในพจน์ที่หนึ่ง ก็แทนเลย สอง เท่ากับสามบวก b ทีนี้ถอดสมการ อาจจะงงหน่อย อ่ะ สลับข้างให้หน่อยก็แล้วกันเนาะ b เราก็จะเท่ากับสองลบสามเท่ากับลบหนึ่ง โอเค จบ เอ้า เหี้ย เอ้ย กดผิดอัน กูจะไฮไลท์ เออ ทีนี้ เอามาแทนค่าทั้งสองอัน a เท่ากับสาม b เท่ากับลบหนึ่ง ใน a n เราจะได้ a n แล้ว a n a ก็คือสาม บวกลบหนึ่ง ก็คือลบหนึ่ง อ่ะ ทีนี้มาตรวจสอบ ขั้นตรวจสอบของเรา เราจะให้ a เราจะให้ n เป็นสี่นะ ก็คือสามคูณสี่ลบหนึ่ง เท่ากับสิบเอ็ด ตืดตืด ถูกไหมตรงนะ โอเค ไปกันต่อ ปากกากูไม่ติดไปแล้วอะ อ่า ทีนี้ น่าจะเรียกไม่ค่อยจะไป อ่ะ ลบก่อน โห กูคิดอะไรขนาดนี้เนี่ย อืม เอาอย่างละเลขพอเนาะ ไม่ใช่อะไรกลัว YouTube มันอัพไม่ได้ อ่ะ เอาข้อเมื่อกี้แหละ ถ้าเปลี่ยนข้อเดี๋ยวจะทำไม่ได้ <laughs> อ่า สิบห้า แล้วก็ยี่สิบเจ็ด อ่ะ เมื่อกี้เราก็คุยกันไปแล้วเนาะว่ามันห่างกันสี่ ห่างกันแปด เกิดการไม่เท่ากันเกิดขึ้น ก็แปลว่าตรงเนี้ยห่างกันอีกรอบหนึ่ง ต้องคิดอีกรอบหนึ่ง โอเค เท่ากันแล้ว แปลว่าใช้สูตรนี้ ไม่ใช่สูตร สูตรนี้ อ่า ลบด้วย อืม ก็คืออะไร อ่ะ ช่วยกันจำสูตรเนาะ ก็คือ a n เท่ากับ a n กำลังสองบวก b n บวก c อ่ะ กูยังลืมๆเลย อ่ะ มา a หนึ่ง รัดเหมือนเดิมนะเพื่อนๆนะ สาม เท่ากับ a บวก b บวก c พจน์ที่หนึ่ง อ่ะ งงไหม มันมายังไง ก็คือ มันคือพจน์ที่หนึ่งใช่ไหมล่ะ มันคือพจน์ที่หนึ่ง เอาหนึ่งเนี่ยมาแทนตรง n อันนี้ก็จะเท่ากับ a หนึ่งกำลังสอง b หนึ่งบวก c ซึ่งไอ้ a หนึ่งกำลังสองก็เท่ากับ a นั่นแหละ ก็เขียนอย่างนี้ได้เลย อ่ะ ต่อมา a สอง สองของเราคือเจ็ด สอง a มันก็คือ อ่ะ นึกสูตรไว้ก็คือ a กำลัง a สอง a สองกำลังสอง ก็คือ สี่ a นะ ต่อมาก็เป็น สอง b บวก สี่ ก็ยังหลงหลงลืมลืมอยู่ดี อ่ะ สี่มาจากไหน สี่มาจากที่ตรงนี้เป็นพจน์ที่สอง แต่ว่ามันดันกำลังสองด้วย ก็เลยต้องเป็น สี่ a ต่อมา a สาม คืออะไรวะ สิบห้า สิบห้า มาจาก ไม่ใช่ ต่อไปก็ต้องเป็น เก้า a บวก สาม b ตรงข้างหน้า a มันคือ n ซึ่ง n เราจะเอามาจากตรงนี้นะ ที่เราแทนเลขไปแล้วในแต่ละพจน์ เออ พจน์ที่สาม เฟรบ ทีนี้ จริงๆแล้วเนี่ย เวลาจะหา a b c อะไรเงี้ย คือความจริงอ่ะ มันจะแทนที่เลขอะไรก็ได้ อาจจะเอาแบบไอ้พจน์ที่เท่าไหร่ก็ได้เนี่ย มันลบพจน์ตรงไหน พจน์ พจน์พวกเนี้ย เอาอะไรก็ได้มาลบกันเพื่อให้ได้อันนั้นใช่ไหม แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ มันจะง่ายก็ขึ้นอยู่ที่กับว่าเราต้องดูเลขว่าอันไหนง่ายสุด ซึ่งความจริงมันก็จะเรียงๆมาให้แล้ว มันก็จะเป็นตามลำดับเลย ตั้งแต่ที่เราเรียนกันมา ก็ให้จำไว้ว่า หา a เอาสองลบหนึ่ง อ่ะ เอาสองลบหนึ่ง สองลบหนึ่งเท่ากับสี่เท่ากับสามอ่ะเป็นสี่ตามตรงนี้ไว้ว่าสองลบหนึ่ง สามลบสอง ห้าลบสี่ต่อมาก็เป็นสามลบสองสิบห้าลบเจ็ดเท่าไหร่แปด ห้า a นี่ไงก็จับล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 บกันเลยนะนี่นะเออ ห้า a บวก b เป็นห้าพจน์ที่ห้าต่อมาสองลบหนึ่ง สามลบสองก็ต้องเป็นห้าลบสี่ก็คือสี่อ่ะ b หายไปแล้วทีนี้เราได้ a ละ a ของเราเท่ากับสี่ส่วนสองก็คือสองโอเคได้ a ต่อมาหา b เราก็จำไว้เลยว่าถ้าหา b เนี่ยเราจะแทนในสี่หา c เราแทนในหนึ่งหา a เอาสองลบหนึ่งคือตรงนี้อืมมาแทน a เท่ากับสองในอะไรในสี่อ่าสี่ของเราก็คือตรงนี้อ่ะก็เป็นสี่เท่ากับสามคูณสองบวก b อ่ะคิดเลขเลยอ่ะเปลี่ยนฝั่งหน่อยเดี๋ยวมันจะงงเนาะเท่ากับสี่ b ก็จะเท่ากับลบสองอืมมาต่อมาหา c กันแทน a เท่ากับสอง b เท่ากับลบสองในหนึ่งซึ่งหนึ่งของเราก็คือ a b c นะมันพจน์ที่หนึ่งคืออะไรวะสาม สามเท่ากับสองใช่ไหมวะเออบวก b ก็คือลบสองอืมบวกสี่ย้ายฝั่งนิดหน่อยเดี๋ยวเกิดการงงกูนี่ละจะงงก็เป็นสามบวกสองลบสอง สามลบสองบวกสองดิเออก็มีค่าเท่ากันนั่นแหละแต่อะสามลบสองบวกสองสามลบสองเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสามโอเคเราได้ c แล้วทีนี้อ่ะแทนเลย a n เลย ได้ทั้งสามตัวแล้ว A เท่ากับสอง B เท่ากับลบสอง และ C เนี่ยเท่ากับสาม เอ้า ใน A N A ของเราก็จะเท่ากับ A N กำลังสอง สอง N กำลังสอง ลบ B N ลบ B ก็คือ เอ้ย เออ ก็คือลบสองนะ เอ้ย บวก B N แต่ทีนี้กลายเป็นลบ บวก บวกมาชนลบกลายเป็นลบอยู่ดีนะ เออ ก็เป็นลบสอง n n n เดี๋ยวลืม เอ้ย ไม่ต้องใส่วงเล็บเนาะ ลบสอง n บวกสี่ ก็คือสาม อืม มาตรวจสอบกันเถอะว่าตรงหรือไม่ A สี่ เท่ากับ สองคูณสี่กำลังสองลบสอง อ่ะ คิดเลข สี่กำลังสองเป็นสิบหก สิบหกคูณสองเป็นสามสิบสอง ลบสองคูณสี่เป็นแปด บวกสาม อ่ะ สามสิบสองลบแปดเท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสาม เป็นยี่สิบเจ็ด อ่ะ ก็มาดูว่าตรงไหม ตร ตรง เกือบใจหายแล้วเมื่อกี้เนาะ นึกว่าจะไม่ตรง โอเค ประมาณนี้